อย่าเอาตัวเองไปผูกติดกับความสับสนของใครเลยนะคะ ในช่วงเวลาหลายๆ ครั้งนะคะ ที่เราผูกติดกับการที่อยากรู้ว่าเขาคิดยังไง เขาจะเอายังไงต่อ มันเป็นอะไรที่แบบปวดหัวปวดจิตปวดใจมากๆเลยนะคะ เพราะคนคนนั้นน่ะบางทีเขายังไม่รู้เลยด้วยซ้ำไปว่า ตัวเขาต้องการอะไร เขาคิดจะทำอะไร เขาอาจจะยังสับสนในความคิดของตัวเขาเองอะแล้วตัวเราอะเอาความรู้สึกของเรา เอาชีวิตของเราให้เขาตัดสิน รอคำตอบจากเขา คุณคิดว่าคุณจะได้คำตอบในรูปแบบไหนคะ มันจะเป็นคำตอบที่ดีต่อใจใช่ไหม แต่ส่วนใหญ่ต้องพูดเลยค่ะ มันมักจะเป็นคำตอบที่มันไม่ได้ดีต่อใจนัก และเขาอาจจะไม่มีคำตอบใด ๆ และปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามสถานการณ์ มันโอเคกับชีวิตเราจริงๆหรอ มันโอเคจริงๆหรอที่เราจะเอาความรู้สึกของเราเนี่ย ไปผูกไว้กับคนที่เขาไม่แน่ใจอะไรสักอย่างอะมันดีจริงๆหรอที่เราแบบเอาอนาคตของเราอะไปผูกไว้กับคนที่ไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อกับชีวิตดีอย่างเงี้ยค่ะ บางครั้งอะการที่เราอะเลือกในการวางหลายอย่าง โดยเฉพาะความรู้สึกไว้กับคนที่ไม่มีความมั่นคงในใจ ความโลเล ความไม่แน่นอน แล้วเราจะเอาชีวิตไปติดกับคำว่าแน่นอนได้ยังไงอ่ะเพราะขนาดเขายังไม่มีความแน่นอนกับตัวเองเลยถูกไหมคะ ดังนั้นต้องถามใจตัวเองให้ดีๆค่ะว่า เราควรให้เขาเลือก หรือเราควรเลือกด้วยตัวเอง ถ้าเราอยู่ในจุดที่รอเขาเลือก คุณดูศักยภาพของเขาณเวลาเนี้ยเขาเลือกอะไรได้ไหม เขาคิดอะไรได้ไหม ถ้าคำตอบมันคือไม่ได้อ่ะ อย่าเอาไปฝากไว้เลยค่ะ ดูแลชีวิตตัวเองอ่ะ มันอาจจะง่ายกว่า เอาชีวิตของเราไปฝากไว้ที่คน ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง หรือเป็นคนที่โลเลแบบนี้ ถูกไหมคะ?